สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนวกรรมะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกุมลัคนากุม สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเลยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ตรงนี้ครับ แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนจนถึงวันที่ 7 มิถุนายนนะครับ วันนี้วันที่ 5 แล้วนะ ก็เหลืออีกเวลาอีกแค่ 2 วันนะครับ ก็รีบแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้เลยนะครับ ก็จะได้ราคาพิเศษในช่วงนี้ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดด้านของกรรมในด้านดีในดวงชะตานะครับEP นี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ เรามาดูจุดกำเนิดนะครับ ตนุราศีกุมอยู่ตรงนี้ ซึ่งคลิปที่แล้วเราพยากรณ์ตนุกรุมภาษาชาไปแล้วครับ ต่อไปเป็นการพยากรณ์ในคลิปนี้คือ EP ที่ 2 พันธุปุตตะและกระโดดข้ามมาเป็นปัตตนินะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่พันธุกันก่อนนะครับ พันธุเป็นราศี พฤษภนะครับ เป็นดาวศุกร์ คืออย่างนี้ คนราศีกุมเนี่ยเป็นราศีกลางธาตุลม หมายถึงการเคลื่อนที่ตลอดเวลาไม่มีวันหยุดหย่อนนะครับ แปลว่าจะต้องเดินทางตลอดนะครับ หรือไม่ก็ต้องมีการ movement ตลอด คืออย่างนี้ บางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์ทำไมผมไม่เห็นจะเดินทางเลย หนูไม่เห็นจะต้องไปไหนเลย คือแบบ ตั้งแต่เกิดก็ยังอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยก็มี ใช่ครับ เพราะว่าคุณต้องไปดูก่อนว่าดาวศุกร์เป็นเกษตรอยู่ที่ราศีพฤษภไหม ถ้าเป็นเกษตรอย่างเงี้ยไม่ไปไหนเลย เพราะว่าดาวศุกร์ มันไปอยู่ในราศีของตัวเองใช่ไหมครับ พันธุแปลว่าความมั่นคง แล้วคุณจะได้เดินไปทางไปไหนนะครับ ไม่ได้ไป ถูกไหมครับ อะไรแบบนี้ หรือดาวเป็นนิดเป็นประอย่างนี้ครับ อย่างผมอะดาวพันธุเป็นนิดเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยเดินทาง เพราะนิดแปลว่าน้อย คือหมายถึงว่าเดินทางบ้าง ไม่ใช่ว่าไม่เดินทางเลยนะ มีคนประเภทแบบโลกลืมเลยก็มี นี่ พิจิกนี่โลกลืมเลยนะครับ แต่ ราศีพฤษภยังเดินเข้าสังคมบ้าง คือพูดง่ายๆว่าทั้ง 11 ราศีเนี่ยแสดงตนหมด ยกเว้นคนราศีพิจิกไม่แสดงตน แปลว่าเราจะไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขาไม่ให้ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเลยครับ ประมาณนี้ ราศีพฤษภรักบ้าน รู้ครับ มีคนรู้จากบ้านหมด แต่พิจิกไม่มีใครรู้จากบ้านเขา เพราะเขาไม่เปิดเผย เข้าใจไหมครับ แต่ราศีพฤษภยังบอกนะ บอกว่าบ้านฉันอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังติดต่อคบค้าสมาคมกับคนอื่นบ้าง แต่ก็ไม่เยอะนะครับ ชอบกลับบ้าน อย่างเช่น ไปทำงานเสร็จปุ๊บรีบกลับบ้านเลยเหมือนผมเนี่ยตอนเรียนเสร็จปุ๊บกลับบ้านทันที ไม่ได้ไปเที่ยวกับใคร ไม่ได้ไปไหนเลยครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพ่อแม่เป็นคนที่แบบ ขี้ห่วงครับ ห่วงตลอดแบบไปออกไปข้างนอกก็ห่วงอย่างเงี้ยครับ คือแม่เป็นคนที่แบบเครียดมากนะ เพราะมีดาวเสาร์เป็นเกษตรตรงเนี้ย ดังนั้นเนี่ย คนตรงเนี้ยไม่มีวันปล่อยวางนะครับ บอกเลยนะ จนกว่าจะเห็นว่าปลอดภัยแล้ว ถึงจะหยุดอะไรเงี้ย ถึงจะหยุดคิดหรือคิดมันจนถึงสุดแล้ว แล้วก็คือแม่เคยบอกพี่แล้วพี่มาบอกผมนะตอนแรกแม่ไม่ยอมกินยาแก้แพ้ คือเป็นคนนอนหลับไม่ได้ทั้งบ้านเลยครับแต่พ่อนี่ยัง คือแก่แล้วพ่อก็เลยเป็นคนที่แบบ สะบัดร้อนสะบัดหนาวมั้งก็คือเดี๋ยวหลับเดี๋ยวไม่หลับอย่างเงี้ยนะครับกลายเป็นว่านอนไม่หลับทั้งบ้าน ต้องกินยาแก้แพ้กันหมดเลยก็คือเรียกว่ามันถึงหลับได้ครับถ้าไม่งั้นมันไม่หลับนะครับอะไรประมาณนี้แต่ผมมีตัวหนึ่งที่ตัวช่วยแล้วนะครับแต่ผมขอไม่พูดเดี๋ยวจะเป็นการโฆษณานะครับ ก็กินแล้วรู้สึกว่าหลับลึกหลับสบายขึ้นคือแบบ เวลิกูดมากแต่แพงอะครับราคา คือ90เม็ดคือมันเป็นธรรมชาติ90เม็ดเนี่ย พันเกือบ 2,000 เนี่ยแพงมากครับเป็นสารสกัดจากผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับแต่ขอไม่พูดเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการโฆษณา ทีนี้เรามาดูกันต่อ เดี๋ยวโฆษณาไปแล้วเดี๋ยว YouTube ไม่ให้โฆษณานะ โอเคประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อพันธุเนี่ยเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์หมายถึงความสวยงามหรือดาวศุกร์แปลว่าหมายถึงการเงินด้วยเพราะมันเป็นโภคทรัพย์ของดวงโลกแปลว่าคนราศีกุมเนี่ยมีครอบครัวที่มีตังค์นะครับ มีตังหน่อยไม่ได้บอกว่ามีตังมากมีตังหน่อยนะครับมีมากก็มีมีหน่อยก็มีนะครับมันแล้วแต่ ครอบครัวของใครของมันเนาะเพราะเราต้องดูก่อนครับว่าดาวศุกร์ไปอยู่ที่ไหนเนาะถ้าดาวศุกร์ ตกอริมรณวินาศก็ไม่มีหรอกครับตังเนี่ยมีแต่หนี้นะครับ เพราะว่าพันธุ มรณะอันนี้คือได้รับมรดกนะครับมีแต่ว่าต้องไปดูลาภะด้วยนะ หมายถึงว่ามีเกณฑ์แต่ถ้าพันธุอริเนี่ย หมายถึงค่าเช่าหมายถึงการเขาเรียกอะไร เช่าเขาอยู่อ่ะเข้าใจไหมครับไม่ใช่บ้านของตัวเองอะไรประมาณนี้แล้วก็พันธุวินาศ ก็แปลว่าบ้านร้างหรือบ้านที่ ไม่ได้อยู่บ้านนั้นอ่ะแต่ว่าเราอยู่อีกบ้านหนึ่งคือบางทีอ่ะบางคนนะครับมีบ้านอยู่แต่ไม่ได้อยู่บ้านแต่ไปเช่าเขาอยู่อย่างเงี้ยก็มีครับดังนั้นเนี่ยก็จะแล้วแต่ว่ามันจะเป็นยังไงครับแต่ว่าถ้าเป็นอริมรณวินาศไม่ดีแน่นอนถูกไหมครับ อะไรประมาณนี้ถ้าดาวศุกร์เป็นอุด ศุกร์เป็น เกษตรอยู่นี่ใช่ไหมครับแต่ถ้าศุกร์เป็นอุดเนี่ย ก็หมายความว่า ศุกร์อยู่ราศีมีนนะก็หมายความว่าบ้านใหญ่บ้านหลังใหญ่มากนะครับเพราะอุดแปลว่ามากเนาะถ้าเป็นนิดแปลว่า บางทีอาจจะไม่ได้บ้านเล็กนะครับบางทีอาจจะบ้านเล็กก็ได้หรือบางทีอาจจะแบบ ไม่ค่อยไปไหนอยู่แต่บ้านอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะครับเหมือนผมเนี่ยเป็นคนได้ดาวพันธุเป็นนิดนะครับดังนั้นเนี่ย ครอบครัวก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือมันเป็นนิดเนี่ยมันก็คือมีความผิดแผกแตกต่างอะครับ ถ้าว่านิดแปลว่าผิดแผกแตกต่างแปลว่าไม่ดีนะครับ โอเคแต่ว่ามันไม่ดีมากหรือไม่ดีน้อยก็แล้วแต่คนนะมันแล้วแต่คนนะครับเข้าใจปะทีนี้เรามาดูกันต่อที่ภพปุตตะนะครับปุตตะคือบุตรบริวารบุตรบริวารช่างพูดช่างเจรจามากเลยเพราะเป็นดาวพุธนะครับราศีมิถุนด้วยเจ้าเจรจานะครับบางทีก็รำคาญเอาซะก็มีเพราะว่าเขาพูดเก่งมากเลย ใครที่เป็นลัคนากุมจะได้ลูกที่พูดเก่งช่างฉอเลาะอย่างเงี้ยครับยิ่งผู้หญิงยิ่งพูดเก่งนะครับคือ แต่เขาเก่งตรงที่ว่าเขาเอาตัวรอดได้เพราะคำพูดนั่นแหละครับเขาฝึกพูดแต่เด็กคือบางทีเราแค่ห้ามเขาว่าอย่าพูดมากแค่นั้นพอนะครับอย่าไปอะไรมากมายกับเขาเพราะว่าเขาเป็นแบบนี้ก็คือแบบนี้เข้าใจไหมครับพอเวลาช่างพูดชอบเดี๋ยวแต่มันจะมีอีกกรณีหนึ่งที่เกิด ปุตตะเป็นมิถุนก็จริงแต่โดนดาวอาทิตย์ดับนะครับแปลว่าไม่พูด แต่ว่าคนที่เกิดตอนดาวพุธดับเนี่ยหมายถึงว่าวินาทีที่ดาวพุธกับดาวอาทิตย์เนี่ยกุมกันสนิทองศา คำว่าสนิทองศาหมายถึง3องศาห่างจากกันไม่เกิน3องศานะครับ มันจะอยู่ในระหว่างเดียวกันพูดง่ายมันก็เลยกลายเป็นว่าดาวพุธจะดับนะครับพอดาวพุธดับปุ๊บเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเป็นคนที่มีความในใจมากนะครับคือไม่พูดออกมาแต่มีความในใจเก็บกดข้างในนะครับแล้วก็เป็นคนที่ ลักเล็กขโมยน้อยด้วยมันตรงข้ามกับดาวพุธหมดเลยครับคือพูดง่ายๆว่าดาวพุธเป็นคนชอบพูดชอบชาวเราะใช่ไหมครับแต่ว่าพอเวลาพุธดับเนี่ยเขาเรียกพุธดับนะพุธดับจะเป็นคนที่ไม่พูดตรงข้ามกันเลยครับพุธดีเนี่ยแปลว่ามีกลยุทธ์แต่พุธเสียคือขโมยเข้าใจไหมครับก็เขาบอกว่า เทพจูปิเตอร์เนี่ยไป เขาเรียกว่าอะไรไป ขับลำนำนะครับแล้วทำให้ ยักษ์เนี่ยหลับนะครับแล้วก็ขโมยแม่หนีออกมานี่เนี่ยก็คือการขโมยนะครับดาวพุธคือการขโมยด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตอนเด็กๆคนที่เกิด ลูกของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่จับนิดจับหน่อยจับบางทีตั้งใจขโมยก็มีบางคนไม่ขโมยก็มีหมายว่าจับโดยไม่ตั้งใจแล้วเหมือนคำว่าเขาบอกว่าหยิบไปแล้วไม่จ่ายเงินอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าผมเคยนะครับตอนเด็กเนี่ย ผมมีดาวพุธอยู่ตรงเนี้ย จับไปแล้วเขาไม่ คือเขาจับได้ว่าเราอะจับไปแล้วไม่จ่ายตังค์ ตอนเด็กมันก็แค่อยากจับอยากกินนั่นแหละครับมันก็คือแบบคือเวลาเดินห่างจากพ่อแม่ใช่ไหมครับพ่อแม่รู้ก็โอ้โหด่าใหญ่เลยแบบ คือเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคือแบบว่าอย่าให้เขาทำอีกนะอะไรเงี้ยตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยจับกินจับเล่นเลยนะครับคือ ตั้งแต่นั้นมาคือเข็ดเลยอ่ะไม่กล้าอีกเลยคือกลัวมากอ่ะเพราะว่าพ่อแม่เอาจริงจริงๆเลยอ่ะจริงจังมากเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเป็นสิงคโปร์นะเขาตัดนิ้วนะอะไรเงี้ยถ้าขโมยของอ่ะอันนี้ยังดีนะที่อยู่ประเทศไทยอะไรเงี้ยครับก็คือพวกนี้ผมยังพอยังจำได้อยู่เลยครับดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นแนวนี้ได้นะต้องระวังนะครับพูดจาแบบมีเล่ห์เหลี่ยมโกหกเก่งอย่างเงี้ยก็ได้นะแต่ไม่ใช่ทุกคนหมายถึงว่าเราต้องดูก่อนสัมพันธ์กับดาวราหูไหมแต่ไม่ใช่แค่กลุ่มแค่เล็งเท่านั้นนะครับแต่มันมีเกณฑ์อื่นอีกด้วยนะครับราหูกับพุธเนี่ยเราจะต้องดูก่อนว่า ดาวพุธกลุ่ม ราหูไหมถ้าใช่ก็คือเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมมากเป็นคนขโมยเลยแหละครับขี้ขโมยเลยแหละประมาณนี้แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับมันหมายความว่า พุธกับราหูพุธคือ การสื่อสารส่วนราหูหมายถึงการปิดบังหรือการดาวพุธหมายถึงการพูดจาที่ไม่ถูกต้องนะครับก็คือดาวราหูคือดาวประจำตัวนะพูดง่ายนะครับถ้ามันกลุ่มกันในราศีใดก็ตามนะครับหรือเล็งกันนะครับ เราดูแค่นี้ก็พอนะครับกลุ่มกับเล็งถ้าใครมีเนี่ยก็หมายถึงว่าระวังบุตรเนี่ยจะเป็นคนที่ ชอบพูดไม่จริงพูดโกหกนะครับเป็นเด็กโกหกนะต้องระวังคือไปจับไตลูกเลยนะครับถ้าใครมีพุทราหูเล็งกันกุมกันเนี่ยนะครับ ไปดูเลยว่าลูกเนี่ยเป็นคนที่โกหกเราจริงหรือเปล่าเพราะบางทีอะ ทำอย่างหนึ่งแต่พูดอีกอย่างหนึ่ง เด็กอาจจะไม่เจตนาที่จะโกหกก็ได้แต่ว่าพูดไม่จริงนะครับอย่างเช่น วันนี้ หนู บอกว่าสอบได้ไหมบอกว่าสอบได้หรืออ่านหนังสือแล้วหรือยังอ่านแล้วอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องระวังนะครับเพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้อ่านหรือไม่ได้เป็นอะไรตามที่เขาว่าก็ได้นะครับ แต่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าอย่าติดเป็นนิสัยไงเพราะว่าเราต้องดูแลเขาดีๆเพราะไม่งั้นเขาจะติดเป็นนิสัยได้นะ ต่อไป กระโดดข้ามมาปัตตนินะครับปัตตนิเป็นดาวอาทิตย์ราศีสิงห์ใช่ไหมครับ คู่ครองของคุณเนี่ยจะร้อนแรงเหลือเกินนะ คำว่าร้อนแรงหมายความว่าอะไรอีโก้ยิงนะครับยิงในศักดิ์ศรีใครอย่ามาแตะนะครับชื่อเสียงฉันเนี่ยใครอย่ามาแตะถ้าไม่งั้นเนี่ยก็คือ เขาต้องใช้ เขาต้อง ทำทุกวิถีทางแหละเพื่อจะกำจัดคนนั้นออกไปถ้าเพื่อจะมาทำลายชื่อเสียงเขา ดังนั้นคุณเป็นได้แค่เงาแต่ราหูไม่ได้เป็นแค่เงานะครับ ราหูคือด้านมืดของดวงดาวคือมันทอดตัวไปในอวกาศเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ เราต้องเข้าใจได้ว่า โลกที่โดนแสงอาทิตย์เนี่ยสมมติว่าโลกที่โดนแสงอาทิตย์เข้ามาเนี่ยด้านนี้จะเป็นเงาถูกไหมครับก็หมายถึงว่า มันมืดอ่ะก็คือกลางวันกลางคืนนะพูดง่ายนะครับกลางวันกลางคืนกลางวันกลางคืนหมายความว่าด้านนี้สว่างโดนดาวอาทิตย์ส่องมาปุ๊บก็สว่างเป็นดาวอังคาร ด้านสว่างของโลกเป็นอังคารนะครับบางคนบอกว่าอังคารก็มีดาวของมันไม่ใช่เหรอทำไมโลกเป็นอังคารไม่ใช่ฟังดีๆโลกที่สว่างเป็นดาวอังคารเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นแฝดกับโลกนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ใกล้ๆกันคือแบบลำดับถัดไปเลยอ่ะเข้าใจไหมครับ แล้วดาวสมมติฐานเนี่ยใกล้เคียงกันด้วยเขายังไปดูเลยว่าดาวอังคาร สามารถมีคนอยู่ได้ไหมดาวอังคารมีสิทธิ์จะมีชีวิตอยู่ได้ มากที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งหมดเพราะว่าอะไร ดาวเคราะห์ของดาวอังคารเนี่ยเป็นสีแดงโลกเราอย่างมีดาวอังคารเป็นดาวตนุรักษ์ตนุรักษ์หมายถึงตัวตนของโลกนะครับตัวตนของโลกคือดาวอังคารเห็นหรือยังนั่นคือด้านสว่างเข้าใจหรือยังแต่ด้านมืดก็คือราศีพิจิกเห็นหรือยังครับ แล้วมันสะท้อนไปที่เนี่ยตามจริงราศีพิจิกเป็นโลกนะครับ แต่ว่าเขาให้ดาวอังคารเพราะว่าโลกเป็นจุดสังเกตการเขาเลยผัดเอาเป็นดาวอังคารดังนั้นเนี่ยพิจิกจึงเป็นคล้ายๆกับโลกแล้วก็เล็งไปที่ราศีพฤษภเป็นราหู หลายคนอาจจะไม่เข้าใจนี่ราหูไม่ใช่เหรอใช่ครับตรงนี้เป็นราหูแต่หมายถึงว่าราศีพฤษภเนี่ยขอโทษครับราศีพฤษภเนี่ยครองดาวราหูด้วยเพราะอันนี้เขาจะบอกว่าเป็นเสาเสากับเสาอันนี้เป็นราหูนะครับอันนี้เป็นเนปจูนอันนี้เป็นพลูโตนะครับ ดังนั้นนี่เป็นเกตนะครับเห็นไหมมันจะมีโหราศาสตร์ของอาจารย์ภูหลวงนะครับที่ผมได้ศึกษามาเล็กๆน้อยๆนะครับกับอาจารย์ดังนั้นไม่ใช่อาจารย์ภูหลวงนะอาจารย์ของอาจารย์อีกทีไม่ใช่สิลูกศิษย์ของอาจารย์พูดง่ายนะครับประมาณนี้ ก็เลยกลายเป็นว่า มันจะมีดาวเหมือนราศีมีนเนี่ยไม่ใช่พฤหัสที่แท้จริงหรอกเป็นเนปจูนแต่พฤหัสที่แท้จริงคือตรงนี้ธนูเข้าใจไหมครับ ทีนี้จะหมดเวลาละที่เรามาดูกันต่อไปตอนนี้เนี่ยเป็นคนเย่อหยิ่งดังนั้นเนี่ยคุณต้องเป็นคนยอมเขาเท่านั้นเพราะเขาเป็น number one อาทิตย์ครับอาทิตย์ เงาของโลกหรือจะสู้ ดวงอาทิตย์ที่เป็นแบบ ศูนย์กลางระบบสุริยจักรวาลถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยดาวราหูจะถูกดาวอาทิตย์จะ เขาเรียกว่าฉายแสงไปปุ๊บแสงความมืดก็จะหายไป นั่นแหละกลายเป็นว่าอาทิตย์เนี่ยเด่นกว่ายังไงก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเขาไม่ยอมคุณหรอกพูดง่ายถ้าใครจะมาเป็นแฟนเขาอ่ะจะต้องยอมเขาเท่านั้นเพราะราหูหมายถึงเบื้องหลังต้องอยู่เบื้องหลังเขาเท่านั้นต้องอยู่ข้างหลังเขาเท่านั้นเขาจะต้องเป็นคนเฉิดฉายเพราะเขาไม่ยอมแน่ๆถ้าเผื่อ ใครที่จะมาเด่นแทนเขาเนี่ยถ้าเป็นคู่นะจะเป็นเด่นแทนเขาเนี่ยเขาเลิกครับประมาณนี้เนาะเราต้องเข้าใจด้วยว่าตรงนี้โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันใน EP หน้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel คนเลยด้วยนะครับขอบคุณครับ